เปิดความปังหมอลำสุดพีคคณะศิลปินภูไท
ทีมงานตอนนี้มีกี่ชีวิตฮะในวง
สามร้อยครับสามร้อยกว่าชีวิต
สามร้อยครับได้ทิปกันเยอะไหม
เกือบแสนนะคะ
เกือบแสน
ของผมสูงสุดเคยได้ห้าแสนครับ
คุณน้าคุณน้าดูสิไม่เห็นหน้าคุณนุแล้วนะ พราวล่ะ
ก็ได้เป็นหลักหมื่นเหมือนกันค่ะแต่ส่วนมากก็จะเป็นได้ได้เป็นสิ่งของค่ะพวกประมาณนั้น
อะไรกับกะปิน้ำปลาเหรอไม่ใช่
ไข่ละดีออนั่นนะคะ
โอ้ยโทษที โอ้ยกระเป๋าดีออขนาดนี้มูลค่าเท่าไหร่แพท
แล้วแต่ไซส์ค่ะแต่สตาร์ทอยู่ที่แสนเก้าห้าจนถึงสองแสนสอง
แสนเก้าห้า
อันนี้ Lady Lady Dior ที่รู้ไม่ใช่แล้วนะดูทุกวันแต่ไม่ได้ซื้อ ก็หวังจะได้ถุงอะไรอย่างเงี้ย
ได้กี่ใบละกระเป๋า
ประมาณสี่ใบค่ะก็มี
อันนี้พูดหรือขิงอ่ะ
ตีสิบเดย์เสาร์นี้ห้ามพลาดดูทีวีกดสามสิบสามดูมือถือกดสาม plus